เราถึง Cattree Farm แล้วครับ สวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับ ตอนนี้เป็นคุณต้นแห่ง Cattree Farm นะครับ ตอนนี้เห็นมีโปรเจกต์ที่จะ Open House ที่จะ ให้นักท่องเที่ยวแวะเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีในส่วนไหนบ้างครับ
ส่วนแรกจะเป็นส่วนของโรงเรือน
ครับ
ปลูก
อ๋อที่เราเห็นเป็นโรงเรือนอย่างนี้มีผักอะไรบ้างครับตอนนี้
ผักใช่ใช่ครับ ในโรงเรือนตอนนี้จะมีมะเขือเทศเชอรี่จะมีเมลอนญี่ปุ่น
ที่ออก
ใช่แล้วก็มีผักสลัด
อ๋อ ครับ และอีกส่วนหนึ่งอะครับ
อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของทุ่งดอกไม้
ทุ่งดอกไม้ตรงนู้นโอ้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูทุ่งดอกไม้เราเข้าโรงเรือนก่อนเนาะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ก็มีคนมาดูบ้างเหมือนกันนะครับนี่ อ๋อเราต้องอยู่ตรงโซนนี้ครับ ครับ เดี๋ยวไงต้องรบกวนคุณต้นอธิบายว่าเรามี สายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็จำหน่ายอะไรอยู่ยังไงเท่าไหร่นะครับ
ครับได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเมลอนก่อน
ตรงไหนก่อนดี เมล่อนเนาะ
ตรง นี้ก่อนก็ได้
โอ้ยเขาก็ออกลูกอยู่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพร้อมตัดหรือยังครับเนี่ย
อันนี้ยังครับแต่ว่าใกล้แล้วครับ
อืม
ใกล้ที่จะตัดได้แล้วอย่าง ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น
โอ้ครับ
จะเป็นตัวลายครับ
ครับ
ก็คือข้อเด่นของมันก็คือผิวมันจะสวยเรื่องของลาย
ครับเนื้อเขาสีอะไรครับอันนี้
แล้วก็ ตัวนี้จะมีทั้งเนื้อส้มแล้วก็เป็นเนื้อเขียวครับ
โอ้ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับอย่างลายจะ
นี่เป็นญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ญี่ปุ่นเลย
อืมครับ
เนื้อจะเป็นเนื้อแบบนิ่ม
ครับ
สามารถใช้ช้อนตักทานได้เลย
โอ้ช้อนตักได้เลย อย่างนี้อีกกี่วันครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ
จะเป็นพันธุ์ที่เน้น จากที่เห็นนี่อีกประมาณสัก20 วันก็ได้แล้วครับ
อ๋อครับ โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าช่วงใกล้ๆปีใหม่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็สามารถจะตัดเองได้ด้วยหรือว่า
ใช่ใช่
ซื้อทานได้เลยก็มี โอ้ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่คือเมล่อนทางญี่ปุ่นเนาะ
ในเมลอน แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นมะเขือเทศ
โอ้โหเต็มเลยครับ
ตัวนี้จะเป็น
สี อย่างนี้คือสุกแล้ว
ใช่อย่างนี้คือสุกแล้วครับจะเป็นสีเหลืองจะเป็นตัวนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับ ครับ ก็กินสดเหมือนกัน
เย็น ทานสดครับทานสดตัวนี้จะรสชาติ
อืมครับ
หวานแล้วก็ฉ่ำน้ำ
อืมครับ
จะเป็น ของญี่ปุ่นเลย
อืม ผมเคยเห็นในเพจของแคทรีมีสีแดงด้วยเนี่ยผมเห็นสีแดงแล้ว
แล้วก็จะมีสีแดงด้วย
เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันไหมครับ
สีแดงจะเป็นสายพันธุ์ของเนเธอร์แลนด์ครับตัวนี้จะเป็น
โอ้ แต่ผมเคยทานอร่อยมากด้วยอันเนี้ยอืม
โซลาริโนใช่ ตัวนี้จะเป็นเนื้อกรอบแล้วก็สีแดง
ครับแล้วตอนนี้มีแพ็กเกจออกมายังครับเหมือนผมเกิดผมอยากกินกล่องเท่าไหร่หรือว่าค่าเข้าชมอะไรเงี้ยครับ
มี อ๋อมีแล้วครับตอนนี้ก็คือหน้าฟาร์มเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ200
ครับ ครับ
ครับก็จะสีเหลืองและสีแดงเนี่ยราคาเท่ากันเลย
เท่ากันเลยอ๋อก็คือมาติดต่อ
ใช่ใช่ มาติดต่อที่หน้าฟาร์มได้เลย
ได้หรืออยากเก็บเองได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอ้ดีเลยอ่ะเพราะว่าออกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ยินดีนะ
นี่เขาจะออกตลอดเลยคือถ้าใครช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็มาได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่มาได้เลยครับจะมีเรื่อยๆออกตลอด
อืมโอ้ เรามีโรงเรือนอย่างนี้เยอะเหมือนกันครับเนี่ย
ใช่ครับจะเป็นโรงผลิตที่เราป้องกันเรื่องของฝนแล้วก็
ครับ
เรื่องของแมลงที่จะเข้ามา
โอ้แต่เวลามันอยู่กับต้นอย่างนี้น่ารักมากเลยนะครับมันดอกมันเต็มไปหมดเลยอะผลมันอ่ะ
มันก็ติดสวยมากขึ้นดี
นี่คือมะเขือเทศ มีอีก section หนึ่ง
แล้วก็มี แปลงปลูกสุดท้ายก็จะเป็น
เป็นผักสลัด
กลุ่มของสลัดใช่
ไอ้เจ้านี่น่าจะ
ตัว
red oak ไหม
ตัวนี้จะเป็น Baby Red Cos ครับจะเป็น
ชื่ออะไรครับ บีบี้เลดคอร์ด
cos ที่เป็นตัวแคระ
อ๋อครับ
โดยปกติ cos จะแบบใบมันจะค่อนข้างยาวแต่ตัวเนี้ยจะเป็นสายพันธุ์ที่แคระ
อืม อืมแบบดูกรอบมากเลยนะ
ข้อดีของมันก็คือจะกรอบใช่จะกรอบแล้วก็ห่อหัวแน่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือตัวเนี้ยสามารถทานกับน้ำสลัดหรือจะเป็นลาบเป็นน้ำพริกได้หมดเลย
ครับโอ้มันดู
มีทานได้หลากหลาย
น่ากินมากเลยเนี่ยตอนที่มันอยู่กับต้นอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวอย่างนี้ลูก คนที่เขามาเที่ยวเขาจะซื้อได้เหมือนกัน
ได้ครับได้
อืมเราก็มีทางแพ็คจำหน่ายหรืออยากจะตัดเองอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ
มีจำ ใช่ใช่
อันนี้น่าจะเป็น
ตัวนี้จะเป็น Baby Green Cos
กรีนคอร์ด
จะเป็นตัวสีเขียวแต่เป็นตัวแคระเหมือนกัน
ครับ
นะ แล้วก็
อันนี้ก็เป็นที่คุ้นตากันเลย
ใช่ที่คุณตาตัวนี้ก็เป็น Green Oak ครับ
กรีนโอ๊ก
เป็นกลุ่มของ Green Oak
ไอ้ตรงนู้นเป็นเขาเรียก red coral ไหม
ตัวนี้
หรือว่าเป็น red oak
เป็น Red Oak ครับใช่
red oak green oak
Red Oak Green Oak แล้วก็มี
อืม
ฟินเลตัวนี้ครับ
อู้อันเนี้ยก็หลายๆคนชอบแล้วอันเนี้ย
ตัวนี้ ใช่ใบจะหยิก
มันกรอบดีกรอบมากๆแล้วเย็นๆเนาะเวลาแช่น้ำแข็งมา
ใช่แล้วก็กรอบ ใช่
อู้ขึ้นดีมากเลยครับ
ก็คือช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศที่มันเริ่ม
อากาศด
เย็นีใช่อากาศดีครับ
อ๋อมีผลใช่ไหมครับอากาศดีเนี่ย
มี ใช่ มีผลผักก็จะ
ผักจะสวยเลยโอ้โห
งามกว่าปกติ
นี่ก็เป็น product ของ แคททรีนะครับเบื้องต้นนะก็จะมีเมล่อนนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะแต่ผมเคยเห็นมีเมล่อนอยู่สองสีนะ ใช่ไหมของที่นี่จะมีเนื้อที่เป็นสีส้ม กับเนื้อที่เป็นสีเขียวใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มีแค่สีเดียวไหมครับหรือมีทั้งคู่เลย
มีทั้งคู่ครับแต่ว่ามันจะตัดคือเปลือกอะลักษณะเปลือกจะเหมือนกันแต่เนื้อข้างในอะจะคนละสีใช่
อ๋อเปลือกจะเป็นทรงนี้ อ๋อ
ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเปลือกจะค่อนข้างมีลายสวย
ถ้าลายสวยๆอย่างเงี้ยเนื้ออย่างนี้เนื้อข้างในสีอะไรนะฮะ
แต่ตัวนี้เป็นเนื้อสีส้มครับ
อ๋อข้างในจะเนื้อสีส้ม
แล้วก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็น
อืม อ๋อถ้าผิวเขาเป็นแบบนี้ข้างในจะสีเขียวเหรอครับ
ใช่ตัวนี้จะเป็น
นี่
สีเขียว
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นลาย
อ๋อมีลายเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชัดแบบเมื่อกี้
อ่า ใช่ไม่ได้ชัดครับตัวนี้จะเป็นเปลือกสีออกสีทองเลย
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้มันลูกมันยังสุกไม่ทันครับ
เขาก็จะมีหลักง่ายๆนะว่าถ้าเปลือกทองข้างในจะเนื้อเขียว <laughs> ถ้าเปลือกเขียวข้างในจะเนื้อทองเนื้อส้มเนาะ
ครับใช่ใช่ ใช่ใช่เนื้อส้ม
เดี๋ยวผมแหย่กล้องเข้าไปดูโอ้โหเนี่ยออกเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าไอ้เมล่อนเนี่ยต้องรอหน่อยนะอีกสัก
ได้ ใช่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ต้องรอหน่อย
4 วีคอะไรประมาณนี้นะ
ใช่
3-4 วีค
ถ้าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนปีใหม่ก็คือตัดได้
อ๋อครับ
ตัว เปลือกลายนะครับ
ยังไงซะเนี่ยถ้ามาถึงฟาร์มมาถ่ายรูปมาตัดอะไรก็ได้ชิมอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ถ้าถูกใจก็จัดกันไปนะครับไปฝากที่บ้านนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอบคุณคุณต้นในส่วนของโรงเรือนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุยไอ้ตรงทุ่งดอกไม้กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับช่วงตอนเย็น
ฮะที่นี่มีหมอกด้วย
มีบอก
หมอกที่เลี่ยดินเนี่ย
บอกหมายถึงบอกเราทำเองนะครับ
อ๋อเราเป็นละอองน้ำที่คล้ายๆหมอก
อ่าละอองใช่ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่จะมาถ่ายรูปแปลงดอกไม้เนี่ยแนะนำมาตอนเย็นเลยแสงก็สวยแถมเราจัดหมอกให้ด้วย
คล้ายๆหมอก ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยดีมากเลยค่าเข้าก็ไม่มีด้วย
ไม่มี
ยังไงช่วยซื้อมะเขือเทศ
ครับ
<laughs> ซื้อมะเขือเทศหน่อย เพราะฉะนั้น product ที่พร้อมตอนนี้ก็จะมีมะเขือเทศกับผักสลัดเนาะ
ครับแล้วก็จะมี
ที่พร้อมจำหน่ายเลย
ใช่ครับที่จำหน่ายมะเขือเทศกับผักสลัด
โอ้เราก็ทำเป็นลานแบบนี้ไว้โอ้มีเรือใบด้วย เขาเรียกดอกอะไรครับพวกนี้
ตัวนี้เป็นคอสมอสอะครับ
คอสมอส โอ้หลายๆคนก็จะคุ้นกับเจ้าดอกนี่เนาะ
คุณใช่ใช่
อ๋อแอบมีผีเสื้อนิดๆด้วยนี่
มีจะมีผีเสื้อแล้วก็มีเรื่องของเรือที่อยู่กลางทุ่งดอกไม้ครับ
<laughs> มีธีมไหมครับแบบนี้ก็คือมี concept ไหม
มีครับThe Rhythm of Blossom ครับ
Little Blossom ก็ตรงความหมายเนาะมันก็มีจังหวะจากโคนของมัน
ใช่ จังหวะ ครับ
มีลมมีอะไรเราก็เลยเอาเรือใบมาเป็นสัญลักษณ์ของลมเนาะ
ใช่ครับจะมีเรือเหมือนเปรียบเสมือนเรืออยู่กลางทุ่งดอกไม้แล้วก็จะมี
ครับ
เรื่องของละอองเกสรก็จะเป็นตัวนั้นที่
เดี๋ยวพอเรามีฝอยๆเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
ขึ้นแล้วก็มีผีเสื้อบิน
มันก็โอ้ได้ feel อยากอยู่ถึงตอนเวลานั้นเลยตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยมันเที่ยงเอ๊ะ อันนั้นก็เป็นดอกเดียวกันไหมฮะ
ใช่เป็นดอกเดียวกันแต่คนละสีครับ
เราเป็นเฉดเดี๋ยวผมเดินไปดูหน่อย
เป็น
ตรงนี้เขาจะค่อนข้างวาไรตี้นิดนึงมีขาวมีชมพูไล่เฉดแต่ว่า
ใช่
ตรงนู้นน่ะจะเป็นสีเข้ม
สี สีเขียว
เสาพวกนี้คืออะไรครับคือไฟเหรอครับ
แต่พวกนี้จะเป็นเปรียบเสมือนเกสรดอกไม้อะครับ
ในช่วงหน้าหนาวที่เขาจะปลิวใช่ไหม
ที่มันอยู่ ใช่ที่มันจะปลิวใช่
อ๋อเป็นมีเรามีงานศิลปะด้วยนะครับ
ใช่มีงานศิลปะครับ
อันนี้ไงช่างกำลังตั้งกันอยู่เลยเพราะนั้น
จะเป็นลักษณะ
ช่วงใกล้ๆยิ่งใกล้ปีใหม่เราก็จะเรียบร้อยแล้ว แต่ที่เห็นแดดแรงๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับขนาดผมใส่เสื้อ windbreaker นะ
เนี่ยครับจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเหมือน
เนี่ยครับ อย่างเงี้ยที่เขาถืออยู่เนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวพอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วคงจะแบบ แล้วถ้าได้ละอองน้ำตอนเย็นๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยครับ ผม ทำคลิป insert ให้ดู ว่าเวลา เรามาถ่ายรูปแล้วเราจะได้ภาพประมาณไหนเนอะตอนนี้เรา interview กันอยู่กับคุณต้นนะครับ ว่า Cattree เราทำอะไรอยู่ตอนนี้ แต่ก็เนี่ยอย่างมุมเนี้ยสวยเลยเพราะว่า
ใช่ถ้ามองออกมาจากด้านนอกคือ
บางมุมเนี่ยบางทีเราจะดูเหมือนแบบมีเป็นบินบันไดดูแห้งแต่ว่าพอมุมเนี้ยสวยเลย อ๋อแล้วมีเวทีด้วยครับมีโปรเจกต์อะไรไหมครับ
ใช่ ตัวนั้นจะเป็นสำหรับถ่ายรูปครับ
อันนั้น อ๋อก็เป็น background ให้
เป็น background
สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้
ใช่ ถ่ายรูปได้
นี่ผมคิดไปถึงแบบว่ามีโต๊ะตั้งแล้วผมนั่งจิบอะไรแล้วก็มีดนตรีเล่นแล้วนะ
ใช่แต่ตอนเย็น แต่ตอนเย็นคือสามารถซื้อ
เนาะเนาะ
หาอาหารมานั่งทานได้
คือถ้าคนมีสไตล์แคมป์เขาจะมีเก้าอี้พับอะไรคุณก็มานั่งเนาะ
ใช่มานั่งพักผ่อน
แล้วก็ act ท่าแล้วก็ background เป็นแบบนี้สวยครับสวยครับ ไอเดียดีไอเดียดี ยังไงขอบคุณคุณต้นมากเลยครับเดี๋ยวผมจะไป ทำคลิปแหละว่า ภาพที่ออกมาสมมติเวลาใครมาเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปแล้วจะเป็นยังไงยังไงขอบคุณคุณต้นจาก Cattree Farm ครับยังไงฝาก Cattree หน่อยว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไง
ครับก็สำหรับโครงการ Cattree Farm นะครับ จะอยู่ที่ เส้น krok somboon นะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีก็ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหน้าฟาร์มได้ แล้วก็ติดตามที่เพจของ
ครับ
Cattree Farm ได้ครับ จะมีเรื่องของผลผลิตแล้วก็มีเรื่องของ
ก็
คล้ายๆว่างานที่เราจะจัด
อัปเดตงานนะครับว่าตอนนี้ฟาร์มทำอะไรไปบ้างครับเพราะเราเพิ่งเริ่มทำเนอะ
อัปเดตเกี่ยวกับฟาร์ม ใช่ ใช่
ไม่ได้ไม่ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาครับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็สวยงามแบบนี้นะวันนี้ผมว่าโหดีมากเลยแล้วยังไงเดี๋ยวผมเอารายละเอียดของเพจนะครับไปไว้ใน
ใช่ใช่
detail ของคลิปด้วยนะครับขอบคุณคุณต้นมากเลยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ